ครูกศนตำบลแม่ของภาคนะคะ และมีครูปฏิภาณครูกศนตำบลบ้านเป้านะคะ รอบที่สองนะคะของฐานการเรียนรู้น้องเดือนหมอดีเนาะรอบแรกเจอคือไปเจอกันที่กศนอำเภอเกานะคะ อ่าก็เอ่อฐานการเรียนรู้น้องเดือนหมอดีเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ห้าสิบห้าหมู่สามตำบลอ่าช่อแลนะคะ วิทยากรประจำฐานนะคะ มาพูดคุย ว่า ฐานการเรียนรู้ของเราเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรนะคะถึงก็เกิดเป็นฐานการเรียนรู้น้องเดือนหมอดีนะคะขอเชิญค่ะ
เรียนท่านผอ กศนอำเภอฟ้านะครับ ซึ่งคุ้นเคยกันมากๆเลยครับ ทำงานด้วยกันมามากแล้วเนาะ กับเพื่อนก้าวหน้า เราเคย เมื่อสี่ห้าปีผ่านมา ฟ้าและก็อำเภอแม่แตง ลูกๆหลานๆนะครับ เข้าสู่เฮือนเอียนฮู้ บ้านดงดินนะครับ
แต่ที่นี่เราจะทำเป็น คิว อาร์ code นะคะเป็นวิธีการทำของเรานี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ จะขอเชิญคณะครู ไปสู่กระบวนการเรียนรู้ ที่ประจำจุดของเรานะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวจะมีครูประจำจุดไว้ค่ะ
ถ้าเป็นขี้งัวเออขี้งัวแบบงัวควายมันจะแข็งแล้วก็มันจะมีกลิ่นโคลนมากเนาะ มันก็จะบ่เหมาะสมนะคะ
อ่ะอย่าบุญลักมะนาวมาทำไม่ตำส้มนะ
เนี่ยค่ะบอกอ่าสิ่งแวดล้อมก่อนสถานที่ของการเอ่อมาเลี้ยงไส้เดือนนะคะ เอ่อบ่โดนแดดมากเกินไปนะคะที่ร่มนะคะแล้วก็มีอากาศถ่ายเทแล้วก็สะอาดตัวเนาะ อ่านี่บ่อซีเมนต์ที่เราเลือกใช้จะอยู่ประมาณสัก แปดสิบเซนติเมตรนะคะบ่อซีเมนต์ก่อน เอ่อประเดี๋ยวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบเก้ากันอ่าเอาไปแช่น้ำไว้สักสามวันก่อนแล้วก็ เอ่อสับ กับกล้วยต้นกล้วยมาแช่รวมกันอ่าเพื่อที่มันจะกัด เอ่อ สารที่อยู่ในซีเมนต์นี้ออกเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดโดน ไส้เดือนของเขาล่ามันจะตายนะคะ เรา ผ่านกระบวนการแช่น้ำเจ็ดวันเนี่ยก่อนจะนำมาใช้เราต้องมีการทิ้งน้ำ ประมาณสักห้าวันเป็นเหมือนว่าเสด็จน้ำออกอ่ะค่ะ หมาดๆนะคะแล้วก็ ไม่ต้องแห้งเกินไปหมาดๆนะคะ
เราเรายกออกมาพักข้างนอกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้า
เพื่อจะให้มันหมาดใช่ไหม
ใช่มาห้องเนี้ยค่ะ อ่าค่ะแล้วก็อันนี้ ยางกระสอบหนึ่งมันจะมีสิบสองกิโลเนาะเราก็ใส่ไปนี่สิบสองกิโล นะคะ ต่อไส้เดือนแม่พันธุ์ของเรามีดังใดโอ้โห
มีให้ไหมมีอะไรให้เรา
ไส้เดือนนะคะ อันนี้อันนี้เป็นแม่พันธุ์ได้นะเจ้าใครจะยุบพ่อ
มันมันเลื่อนมือ
สุรัตน์ มันยกโซโล่เออ
ไส้เดือน เดือนเราต้องใส่ถุงมือก่อนนะคะ ถึงจะจับได้
บ้านเราตัวใหญ่นี่
มืออ่า อ่าแปดร้อยนะคะ นะคะ
ยาโดปสุรัตน์
อ่าพันธุ์ที่เราอันนี้ตะกี้น้องบอกเอ่อบอกว่าจะใช้เอ่อขี้งัวประมาณสัก สิบสองกิโลต่อไส้เดือนหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ไส้เดือนที่เราใช้ก็จะเป็นเอ่อพันธุ์แอฟริกานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้น่าจะเฮ้ย พันธุ์นี้นะคะ มันเป็นพันธุ์ที่น่ารักเนาะ มันบ่หนีออกจากบ่อนะคะ แล้วก็มันจะกินเก่งมาก แล้วมันจะขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะคะ อ่า อันนี้นะคะ ประมาณสัก เราใส่ในไส้ใน bedding ของมันเซตนะคะ ในห้าวัน ต้องมีการมาดูว่า bedding ที่มันอยู่เนี่ย มันแห้งก่อถ้ามันแห้งเนี่ยสังเกตว่ามันแห้งเราต้องมีการเอ่อ พดรดน้ำนะคะคือชุ่มนะคะ อันนี้ก็ใส่เลยนะคะ ใส่ไปอีกนะคะ แล้วก็ดูว่าไส้เดือนเนี่ย มีการมุดลงใต้ดินก่อ เพราะว่ามันจะ
หลายอย่างซะเหลือเกิน
ออกมา ออกลงไปกินอาหารใต้ดินนะคะ
ลืมเราอ่ะ
แล้วก็ขึ้นมาขี้บนเพ
เดี๋ยวมันถูกก่อนนะเดี๋ยวทำ
นะคะ ต้อง รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ แต่บ่ให้มันเปียกมากเกินไปนะคะ ก็เซตอ่า อาหารเออไส้เดือนเนี่ย มันมีอาหารเสริมตัว อาหารเสริมที่เฮาหันก็คือจะเป็นพวกอ่าแตงโมเนาะ แตงโมพักนะคะ และสิ่งที่บอกควรฮื้อก็จะเป็นพวกที่มันเผ็ดมันส้มเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เอ่อไส้เดือน เอ่อตายนะคะกินบ่ได้ <laughs> นะคะ
อันนี้ขอใส่เนี่ยเหรอค่ะ
เออบ่ต้องโถมค่ะถ้า
มันจะลงไปเอง
เอ่อถ้าเกิดว่ามันเป็นเอ่ออุณหภูมิที่มันชอบเนี่ย มันก็จะมุดไปคนเดียวลงไปกิน
แสดงว่าตอนนี้มัน อาบแดดลูกใส่มันอาบแดดอยู่
นะ อันนี้กำลังใส่ค่ะ
แต่มันมันยังแบบมันยังแบบ
อ่ามันมัน
สองกิโล
ค่ะสิบสิบสองกิโลค่ะขี้งัวสิบสองกิโลคือหนึ่งกระสอบอันเอ่อศัตรูของมันเนาะ
มันจะสิบสองกระสอบ
แล้วแถมอย่างก็เป็นแบบเขาปิดอยากถ้าเกิดว่าเขาเปิดไว้ เอ่อมันสว่างเนี่ยไส้เดือนก็จะบ่มีการมุดลงไปกิน อ่ะ ใช่เอ่อมันเขาจะเหมือนหลอกว่ามันเป็นมะขามเนี่ย
เกี่ยว
เป็นนะคะ
มานี่
ที่ที่คิดดีอ่ะ
ไส้เดือนสะดุ้ง
ใช่ค่ะ
เดือนมันไว้ใส่วิทยากรแล้วสรุปวิทยากรเดียมเลย
เขา
ตกใจอ่ะ
ประมาณสักสี่สิบ
เอา ไส้เดือน
ค่ะอันนี้ก็คือป้ายนะคะก็จะเป็นเป็นป้ายถอดองค์ความรู้นะคะ อันนี้จะมีสองป้ายนะคะ ที่องค์ประกอบของการเฮานะเจ้า
จะเอากะ
นี่บ่อสุดท้ายเลยเตรียม
ไหนไปหนู นี่นี่น้องนี่
ไส้เดือนนะคะมันจะอยู่ระยะเวลา สี่สิบห้า วันนะคะก่อนจะนำมาทำให้ถุงเนี่ยเราจะต้อง
เดี๋ยวถ่ายป้ายนี่กัน
ให้น้ำมันก่อนสัก อันนี้ก็จะเป็นวิธีขั้นตอนของการร่อนมูลไส้เดือนนะจะมีอยู่สองแบบ แบบใหญ่กับแบบมือแบบมือเครื่อง
แล้วมีกี่คนที่ไปไปด้วยกัน
ไอยก
เวลาทำบัตรนี่นะ
เอ่อความแห้งมันจะอยู่ประมาณนี้นะคะที่เราสามารถที่จะมาร่อนและแพ็คถุงได้เนาะ
สั่งร้อยโลนะจำเป็นนะนะ ร้อยโลนะ
มันมันกินมาได้นะคะ
จะกินมาได้แล้วมันแข็ง
มันแข็ง
ใส่ไปแล้วตัวมันเล็กกว่า
มันแข็งเลย
ส่งแต้ๆกันอาจารย์
จริงๆ
ส่งกล้องกัน
เอ่ออันการร่อนนี้เป็นการแยกแม่พันธุ์
หมอกแม่พันงาไม่ของกล้อง
อ่าออกจากกันนะคะน้อยๆติดไปแล้วก็เอาไปปล่อยแบ่งขยายพันธุ์ต่ออะค่ะ
ตัวนี้น้อยที่ไปเล็กเห็นมาแล้ว มันเล็กคนเดียวไหม
ก็คือไซส์ของกราฟมันบอก
เจ้าเออ
มันจะไปติดไฟเลยค่ะ
ไปเรื่อยๆปุ๋ยเนี่ยมันมันใช้ได้อยู่ได้หกเดือนคุณคุณภาพมันจะมีอยู่ อันนี้แม่
แล้วลูกมัน
มันจะอยู่เนี่ยมันขึ้นไปไหน
อันนี้ของมา
มันก็ออกสิมันจะตกตรงนั้นอ่ะ
อ่า
เนี่ย
แต่ไอตัวพัน
มันฝนตกเขาลูกมาหอนะอันนั้นมันจะดีมันดีดีกว่า มันชื้นหน่อย
เนี่ยมัน
นี่แม่ที่แม่
เดี๋ยวโจลง
เอ๊ะจะโดนใจอ่ะ
นี่ลูก
เอา
นี่ลูกมัน
เอออันนั้นละค่ะ
มันจะอยู่ได้กี่เดือนคะมันจะตาย
นี่เลยค่ะ
ไม่ตายค่ะพ่อเลี้ยงมา
ไม่ตายเลย
เดี๋ยวออกกำลังกายเนาะ
ปีห้าเก้าบอกว่าใด
อ๋อ
บะมีตาย
บอกว่าใด
มันมีแต่
เลยอะค่ะ
บัดตาย
แต่แพร่อย่างเดียวไม่
อืม
ถ้าเดือนบ้านเรา
นี่นี่
โอ้ ต้น
หมอกหมอกเขาเล่นมาเมาหัวนะเอาแต่เดี๋ยวก็หาย
ตักใจนี่หมดเลยก็ได้ค่ะ เห็นก่อมันจะเป็นหัวของมันอยู่ในนี้
ยังลูกมัน มัน
ก็เป็นอย่างครับ ถ้าหอมมองอีดูครับผมไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรเออ
สมัยก่อนอันละอันละ
ถ้ากลัวมันพุด ต้องไหนลูก
อ๋อสมัย
นี่อ่ะ
เราเยี่ยมละเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ก่อนก็ใช้กระด้ง
ใช่นี่ไหม
เขาว่าอย่างมันมันพุดแล้วมันจะเป็นสองตัวแล้ว
รู้รู้ถึงรูในการ แยก ถ้าเกิดเราก็รู้เนี่ยเขาฮู้ห้างฮู้ที่มูลก็บอกออกตอนนี้คือความรู้นะ
วันนี้ มันคือมัน ออกใหม่ว่ะ ว่า
การทำในการ
วิ
อันนี้อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญานะคะ
ร่อนด้วย และรูปทรงของมันใช่ไหม และรูปทรงของ
ครับ
ขี้วัวสิบสองกิโลมันก็จะได้ประมาณสัก
ได้แล้วนะเออ
มูลไส้เดือน แปดกิโล
เขามาถามว่าวันที่สิบสามเขาได้เข้าก่อน
ค่ะ ถุงแบบนี้
สมมติ เราได้เข้าก่อน
อาจะอยู่ในราคาที่ถุงละสามสิบบาทนะคะ
มันแจ้งมาในกลุ่มมันน่ะ เราก็ไม่ได้สนใจดูนะ
อันนี้วิธี
เออ
วิธีการนำไปใช้ก็จะอยู่นี่นะคะ
ประชุมในไลน์
อัตราของเอ่อการปลูกเนาะสามส่วนต่อมูลไส้เดือนนี้ก็จะมีอยู่ในหนึ่งส่วนนะคะ
อืม
ต้องเอาไปผสมก่อน
เอาคลุกดินปลูก
เอาไปโรยบนกระถางก็ได้โรยบนกระถาง ดอกไม้
เราเราต้องมีมี ปริมาณในการใส่ด้วยไหมคะ
อ่ะ
สมมติประมาณส่วนสมมติเราจะคลุกในดินปลูกเขาก็ใส่
มีค่ะปริมาณ
ใส่ปุ๋ยมะพร้าวเลยครับ
เอ่อของไส้เดือนเนี่ยมันก็
ใส่เข้าไป
มันก็มีระยะเวลาของมันนะคะประมาณสักหกเดือนเนี่ยถ้า
ปุ๋ยมักก็ใส่เข้าไป คลุกๆกันไป ผมมีพวก
ถ้าถ้าบางทีเราเข้าใจอย่างนี้ไงคะอาจารย์
เอ่อหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนมันก็เอาประสิทธิภาพมันก็ค่อยมีแล้วนะ
คือว่าเราเราได้ไปแล้วเราไปใส่เลยอะค่ะคือไม่ผสม
ผมผมทดลองเอาใส่ดุ้นๆมันก็มาเป็นอย่างนะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะไม่เค็มเกินไหมคะ
แต่ต้นต้นไม้เล็กๆนี่ก็มาเป็นอย่างเพราะว่ามันสกัดแล้วไง
อ๋อ อ๋อค่ะ
มันสกัดแล้วมัน
แล้ว
มีอาหารธาตุอาหารแล้ว
พอซื้อไปเนี่ย
อันนี้งานก็ลองไปใช้ดูตามช่องก็ปลูกต้นไม้อะค่ะเออดีมากเลยค่ะ
พอปลูกต้นทุเรียนบ้านผอแถวนี้หมูไปละเอาไอ้ตัวเนี้ยใส่โรยตรง ตรงรอบๆตรงพุ่มของทุเรียน
ใส่ ใส่ไปเลย
นะครับมาใส่ มันต้องใส่เยอะใส่
ที่มันเป็นร่มนั่นใช่ไหมคะ
ใส่สมกำเนี่ย
อ่าอันนี้หนึ่งกิโล
ที่มันเป็นร่มไอ้ข้างที่มันเป็นร่มเงาใช่ไหมคะ
ค่ะ หนึ่งกิโลสามสิบบาท
เออ
ที่ต้นมันไม่ใกล้หรอก
สักหนึ่งกิโลนะ
ประมาณหนึ่งกิโล ทำเองเนาะ
ถ้าบ่อหนึ่งนี่จะได้ประมาณกี่กิโล
ทำเอง
ถ้ากระสอบหนึ่งนะสิบกระสอบแห้งมันสิบสองกิโลเนาะแล้วเราจะได้ปุ๋ยประมาณแปดกิโล
ลงบ่อ แปดกิโล
แปดกิโล
แปดกิโลกิโลสามสิบบาท
ครับ
เออ
เอาซื้อขี้วัวมาสามสิบห้าบาท แต่แม่มันนี่จะต้องแปลงค่าแรกหน่อยเนาะแปดร้อยเนาะกิโลแปดร้อย
นี่ก็ได้ตลอด ขี้วัวถุงเดียวสามสิบห้าบาทขายได้สองร้อยสี่สิบ
แม่มาครั้งเดียวเนาะลงทุนครั้งแรกครั้งแรกจะจะจะพอดีทุน อ่าแถมไปหนึ่งขีด
<laughs> ใครจะเอาถุงเดียวอ่ะแถม
แถม แถมไปหนึ่งขีด
<laughs>
หมูเดียวกันกะ เครื่องซีนกับบะแป้งครับทางลาซาด้าก็ได้เครื่องซีนเนี่ย บะแป้ง
โรงเรียน
มีคนมารับซื้ออยู่แล้วอ่ะแต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นใหม่อะเราไป
ครับ
เหนือ
เอ่อต้องโทษลงเฟซห้องอะค่ะ ค่ะก็ตอนแรกก็เป็นในชุมชนเนี่ยค่ะ
ไปตามร้านขายต้นไม้ก็ได้ครับ กศนประกสอนเพื่อไปตั้งเพชรตั้งแยกอะเพิ่นก็บอก
คุณแม่คุณเอาไป
ใช่ คนในชุมชนก่อนนะคะแล้วก็ขยับขยาย
เอาใจไปพอเราแล้วก็จี้ไปพอเนี่ยใจปุ๋ยเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เพิ่นก่อน
มือวีไปทำได้นะเนี่ย
พอแล้วลูก
เราทำ
ก็ได้ครับ
คุณกับมี
นะคะ
คุณมีหรอ
เดี๋ยวนอกจากที่จะมีขี้งัวเออขี้ไส้เดือนดินแล้วนะคะ
เอาไปซื้อไปใช้ฟาร์มงัวล้มก่อน จะได้เอาขี้งัวไปใส่
จะมีเอ่อเดี๋ยวให้คุณพ่อจำรัดเปิ้ลนะคะ อู้เอ่อในส่วนของผลิตภัณฑ์เอ่อชีของไส้เดือนนะคะ
ใช่มันจะฟันหน่อยก่อน
ทำให้สภาพมันคงทนถาวรนัก
แต่ว่าขนาดก็ได้
อายุว่าสามารถ
ให้ให้อยู่ได้เมิน
ยืดอายุได้นานกว่าหกเดือนนี่จะได้
คุณภาพของปุ๋ยมันแค่นั้นนะ แต่แต่
พูดกัน
แต่เขาถามว่านี่
ถ้ามันเป็นเม็ดเสร็จปุ๊บเราเอาไปใส่ต้นไม้กันย่อยสลายมันก็จ้าสู้อีมันได้
อ่า
นี่กันย่อยสลายไว้หน่อย
อ๋ออันนี้แถมที่สอง
เวยเออเวย
ถามให้ผมได้
ได้ก่อนได้ก่อน
ค่ะอันนี้แถมข้างนะสอง
มันฮ้อนละ
ธรรมดานี่แหละ
ยกเนาะถ้ามันฮ้อนแกยก
ครับ
ตอนมันก็ไม่ค่อยมีตลาดเนาะก็จะต้องซ่อตลาดในเอ่อชุมชนของเราก่อนเนี่ยค่ะ
กลุ่มใกล้เคียงก่อน
ต้องทำให้เปิ้นพอก่อนว่า เออมัน ประโยชน์ของมันเนี่ยค่ะ มันดีกว่าเคมีเนี่ยค่ะ